ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up icon แปดสิบเก้า ครับ ประเดิมคนแรกเรทดีแน่ครับ จัดไปครับ เจ เอ็ม เนเธอร์แลนด์ ซี เอ เอ็ม คาเลนซีดอก ได้เด็กเฮียจัดไปครับ มาว่ะบราซิลดิ โคเอเชียเอทีดาวองซูเกอร์ มาวะ อังกฤษ เอส ซี ไมเคิลโอเว่นเฮ้ยตัวใหม่ครับ มาวะ ฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม เอ็มมานูเอลปิติ แต่ก็โอเคครับ ไม่แตก ปิติไม่แตก ไอ้เหี้ย วีเอล่าถ้าคับคล้ายคับคาเหมือนจะเป็น ซี เอ็ม ผมไม่แน่ใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาวะ เช็ค แอล เอ็ม พาเวลเนตเวท พาวเวอร์ช็อต เฮ้ยเก่ง ตัวนี้เก่งไอ้ตัด ตัวนี้เก่งครับครับครับ พอดีคำพอดีครับ มาวะพิธาสตุลุ มาวะ อิตาลีวะ ซี บี สไลด์ทองเนตาเอือแต่แปดเต็มสิบนะครับ ตัวนี้แปดเต็มสิบครับ สีโดนี อิตาลี ซี บี เนตาเอือ มาวะ เฮ้ย มาวะ อังกฤษครับ ซี เอ็ม ใครวะ เอ้า ไม่ดูหน่อย กูยังไม่รู้เลยว่าใคร สตีวีจี กราฟฟิตี้ มาวะ เนเธอร์แลนด์ เอส ที ดูดบอลทองมานิสรอยเอือพรีมาดูดบอลทอง น้องมาร์ค มาวะไอ้เหี้ยสเปนว่ะ ซี บี บูโยไอ้เหี้ยหรือว่าเยลโล่วะ มีบุยเซอร์ครับเยลโล่เฮือ มาวะ สเปนอีกแก เอส ที ตอเลสบูตาสองตัวครับไอ้เหี้ย มาแล้วครับร้านแตกแล้วครับบูตาเกียโด ไอ้เหี้ยตอนเล่นบูตาสองตัวครับล้านสองครับมาครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เปิดครับ มาวะโอขาวอาร์เจนตินา ซี เอ็ม ใครวะ อ๋อกูรู้แล้วกูลุกรอเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ฮวนเซบาสเตียนเว ลอน กูจัดไปครับไมล์โมเรส เอา เอ้ยกระตุกแพ็กว่ะ ฝรั่งเศสว่ะ แอล เอ็ม โรเบิร์ตปีแลสพอดีคำครับพอดีคำโรเบิร์ตปีแลสไอ้เหี้ย พอดีคำครับพอดีคำครับ มาวะ เอ้ยสตอยขอบครับเลดดีครับเลดดีเหี้ยหกแสนครับสตอยขอบไอ้เหี้ย เลดดีครับเลดดี ไอ้เหี้ยครับผมผมครับ เลดดีครับเลดดี ฮีสโตรกสตอยขอบครับผม เดอะไกด์เหี้ย เดอะไกด์เอาตัวอะไรต่อลามิเลสดีครับ อังกฤษ เอส บี โอเอ็นเหี้ย อ้าว เจอหลาดเรียบร้อยเฮียแล้วมึงย่อหน้าต่างเฮียอะไรตอนนี้เนี่ยดับเบิลบีครับไอ้เฮียขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วมันมาย่อหน้าต่างเฮียอะไรตอนนี้วะเนี่ย มาวะ เช็ค ไม่ดูเลย ไป มาวะ มาวะ สกอตโอ้โหเดากิดครับผม rate ดีครับ rate ดี เฮีย เคนนี่ดันกิดครับผมดันกิด rate ดี ตัวเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยแพ็คอีกเฮ้ยแพ็คมันใช้ได้มันลุ้นแจ็คพอตครับ เอาลุ้นแจ็คพอต ฝรั่งเศสว่ะ ซี ดี เอ็ม เปอร์ตีมาเก เปอร์ตีไม่แย่ครับสี่แสนครับเอ็มมานูเอลปิติครับ สี่ร้อยเค ครับเอ็มมานูเอลปิติแต่ stat นี่กากกว่าโลคาเตลลี่กูอีกนะ <laughs> ครับ มาวะ ฝรั่งเศสอีกแล้วครับ ซี ดี เอ็ม มาว่ะ ไทยปิติ ปิติสามครับปิติแฮตทริกครับไอ้เหี้ย เอ็มมานูเอลปิติไอ้เหี้ยปิติ ครับน้องไก่ มาวะ ฝรั่งเศสอีกไอ้เหี้ย เอส ที เทเซกีเทเซโก ครับบักจุน มาวะบักจุน เอาวะ เยอรมันวะ เฮ้ย ซี เอ็ม ใครวะบัลลักเหรอ บาสเตียนเหรอบาสเตียนสปายสไนเปอร์ครับ พอดีคำพอดีครับจริงๆผมว่า stat มันก็ไม่ได้แย่มากนะจริงครับ เทียบกับปิติผมก็ไม่ได้แย่มากจัดไปครับน้องมอส เวลเซนซีเอียนรัตเอ้ยแต่ไม่เป็นไร น้องมันเด็กหงครับไอ้เหี้ยเอียนรัตคือโคตรสุดยอดตำนานหงตัวหนึ่งครับโอเคโอเคเด็กหงโอเคครับโอเคถือว่า rate ดีครับตัวหงไอ้เหี้ย ครับผมครับ ไปครับมาว่ะคุณวันนี้คุณปอนอนดึกว่ะ มาว่ะ อาร์เจนตินา ซี เอ็ม ฮวนเซบาสเตียนเว ลอน มาวะ เมเทนอังกฤษครับ อาร์ เอ็ม เดวิดเบคแฮมครับผม เดวิดเบคแฮมครับเอ้ยแต่ก็มีราคาอยู่นะเดวิดเบคแฮมครับไอ้เหี้ย อย่างน้อยมันเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวแบรนด์เนมอ่ะเป็นตัวไฮโซครับเดวิดเบคแฮมไอ้เหี้ยอ่ะ เอ ซี Pumper เอ ซี มาครับ บราซิลว่ะ ซี เอ เอ็ม กาก้าเอ่อใครอีกวะ ริคาโดเรเตกาก้าครับผม rate ดีครับ rate ดีเฮียไอ้เฮียโคตรอยากได้เลยว่ะตัวเนี้ยครับ ไอ้เฮีย rate ดีครับไอ้เฮียสิบแปด win ครับ สิบแปด win เนี่ย ไอ้เฮียเก้าแสนไอ้สัตว์ขอบคุณครับผมขอบคุณครับไอ้เฮียไม่ถึงล้านนะ เฮีย มา สวีเดนเอจีเฮนริกลาสัน เฮนริกลาสันอย่างน้อยทรงผมเท่ครับอย่างน้อยทรงผมเท่เฮียอย่าคิดมากลิแบรี่หรือไม่ มาวะ เยอรมัน ซี เอ็ม มิคาเอลบัลลักพอดีคำพอดีคำตัวนี้พอดีคำครับ เก่งประมาณกอเรสกาทองครับ ใช่กูอ่านถูกวะ น้ำเมือก เนเธอร์แลนด์เอ็นซี รูทฟานนิเซอร์ลอยเอื้อย มาครับเลยา จัดไปครับ มาหน่อยเว้ย มาวะ อังกฤษ อาร์ เอ็ม เดวิดเบคแฮมเปิดบอลดีครับผม เดวิดเบคแฮมเปิดบอลดีครับผมไม่ใช่ เอ้ยอย่างน้อยเด็กแมนยูครับ มาวะ เอเจนติน่า ซี เอ เอ็ม แต่เจนติน่าไม่มีตัวแพงครับตั้งแต่ไม่มีมาราโดน่าครับ ลิเคียวเม แปรทองไอ้เหี้ย ยังไงก็ไม่รอด พี เอ็น เค หนึ่งหกสามจัดไป มาวะ ฝรั่งเศสว่ะ ซี บี เลยล่องบ้องครับเดซยี่สองตัวเลย บล็อกทองเดซยี่ครับโอเคโอเคเดซยี่ครับห้าแสนครับ เดซไซครับเดซไซ rate ดีครับ rate ดีไอ้เหี้ย มือถือ rate ดีไอ้เหี้ย มาวะ มาว่ะปู่เย้า มาครับผมมาจัดไปครับ เอส ดี เค จัดไป มาวะ โอ้โหไอ้เหี้ยลอย ลอยขีดเนี่ย ลอยขีดจอมดุครับผมไอ้เหี้ย แปดเจ็ดไม่ได้ ได้แปดหก มาวะมาน้ำครับเยอรมนี ซี เอ็ม บัลลักหรือชวายครับ บาสเตียนสพายสไนเปอร์โปงโปงโปงไง โอเคนะโอเคครับโอเคสองแสนไม่แตกไม่แตก มาวะ เยอรมันอีกแล้ว อาร์ บี เฮ้ยฟิลิปลามครับฟิลิปลามภาคนี้เล่น ซี ดี เอ็ม ได้เลยครับผม rate ดีครับ rate ดีฟิลิปลาม rate ดีครับ ไอ้เหี้ย rate ดีไอ้เหี้ยใส่เสื้อ icon นี่หว่ากูว่าแล้วไอ้เหี้ยลงทุนกับเสื้อไงคนลงทุนกับเสื้อได้ตัวดีครับ เขาลงทุนกับเสื้อเขาฉลาดเลือกไงคือมันเป็นเปิดเราเปิด icon เราลงทุนเสื้อ icon เราฉลาดเลือกไงครับเพราะฉะนั้น rate ดีอยู่แล้ว ตัวสามแสนไอ้เหี้ย มาวะ อังกฤษ แอล บี ทำไมภาพมันวับวับวะไอ้เหี้ยกดคูณสองของมึงเปิดวิดีโอให้กูดูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยแอชลีคนครับโอเคนะแอชลีคนแม่งแพงครับแม่งแพงแอชลีคนผมก็ไม่รู้ว่าแพงอะไรแต่แพงชิบหายเลยครับ ผมใช้อยู่ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ <laughs> มาวะ เยอรมันอีกแล้ว เอ็นทีเยี่ยหนักเลยครับมิโลสลาโปเตจอมโขก จอมโขก มาวะ อังกฤษ ซี บี แคมเบลกับลิโอครับฟ้ากระเหวครับ สไลด์ทองแคมเบลคือ ไอ้เหี้ยก็ไม่น่าเอื้อหรอกมั้งผมว่า น่าจะสักแสนกว่าๆผมว่าน่าจะทรงพอดีคำมากกว่าครับแคมเบล น่าทรงพอดีคำมากกว่า จัดไปครับแดงจัดไปครับ มาวะ ไออิตาลี ซี เอฟ ของดีแน่นอนครับโซล่ามีบัตโจอีกตัวหนึ่งปะ แต่ได้โซล่าครับผม rate ดีครับ rate ดีครับ ห้าแสนครับ rate ดีครับ ซื้อว่ะจัดไปครับจาน แล้วจานแม่งไม่ยอมซื้อด้วยนะ <laughs> ไอ้ชไมเคิลยังดียังดีไอ้เหี้ยตอนแรกผมคิดว่าเรา dupe ครับชไมเคิลยังดีไอ้ยังดียังดีชไมเคิลยังดียังดีไอ้เหี้ยตอนแรกกูคิดว่าเรา dupe เลยแต่ แบบยังดียังดีไอ้เหี้ยตัวสองแสน จัดไปครับ มาวะ กาหน้าเอเซียนครับหกแสนครับ rate ดีครับ rate ดีเฮ้ย rate ดีอยู่นะไอ้เหี้ยวันนี้ผมได้พูดคำว่า rate ดีบ่อยอยู่นะไอ้เหี้ย rate ดีอยู่นะครับไอ้เหี้ยน่าจะครึ่งครึ่งเลยว่าผมว่าครับน่าจะห้าสิบห้าสิบเลยครับไอ้เหี้ย rate ดีครับไอ้เหี้ยซ้ำอีกวะเนี่ย จัดไปครับซีเรีย โคเอเชียเอทีดาวอซูเคอร์ตีเวลล่าครับผม ตีเวลล่า พอดีคำพอดีคำ เฮ้ยฝรั่งเศสว่ะ เอซี เทเซกีไอ้เหี้ย ขอบคุณครับผมผม ซีแนนจะไป อาร์เจนตินาฮวนเซบาสเตียนเว รอน มาวะ มาวะ เซอร์เบียวีดิชครับพอดีคำครับวีดิชพอดีคำครับ น่าจะตัวประมาณไม่เกินสองแสนอะผมมั่นใจครับ วีดิชครับอย่างน้อยเด็กแมนยูผมว่าโอเคครับ โลนี่จะไป มาวะ ฝรั่งเศส แอล เอ็ม ลิเบรี่หรือปีแลสครับ เอ้ยลิเบรี่ไว้ rate ดีครับไอ้เหี้ย rate ดีจัดไอ้เหี้ย ลิเบรี่ว่ะไม่ใช่ปีแลสเฉยว่ะไอ้เหี้ยมาว่ะ icon ใหม่ครับ ลิเบรี่ห้าห้าครับตัวนี้ไอ้เหี้ยล้านสามครับไอ้เหี้ย เนเธอร์แลนด์ ซี บี ไม่มีใครมั้งว่าผมลืมไอ้เหี้ย ลอนอคูมันเดดบอลนี่ เออ เดนมาร์ก ซี เอ เอ็ม เราดูเออ เราดูไอ้เหี้ยมี trickster เลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย เราดูมี trickster เลยนะครับไอ้เหี้ย มาวะ เยอรมนี ซี เอ็ม สองตัว สักคนหนึ่ง บัลลักครับ power shot จะไป มาวะ ฝรั่งเศสอีกแล้ว ซี บี เดซยี่กับบอง สองตัวไม่แตกแน่นอนครับเลอลองบองครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวซ้ำบัว <laughs> ตัวนี้ตูน เช็ค แอล เอ็ม Netweight Power Shot เฮ้ยเหี้ยใส่เสื้อ icon ทำไมไม่ได้ตัวดีวะไอ้เหี้ยเอ้ย ไป มาวะ ฝรั่งเศส แอล เอ็ม ฟ้ากาเหว ออกมาเป็นเหว เฮ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย มา จัดไปครับ จัดไปสเปกเรต อังกฤษว่ะ ซี เอ็ม สี่ วี จี แล้วกัน มันรอดครับ เฮ้ยเฮียแฟรงค์แลมพาร์ดเฮีย เอาไว้ เฮียแต่อย่างน้อยเด็กเชลซีครับ ก็โอเคอยู่ ในไลท์ครับผม ในไลท์ มาวะ เฮ้ย เนเธอร์แลนด์ ซี เอ เอ็ม สี่ดอกเออ จัดไป มาวะ อังกฤษ ซี เอ็ม สตีวีจี Power Shot ไอ้เหี้ยแต่โอเคครับ อย่างน้อยเด็กเชลซีไอ้เหี้ย อย่างน้อยเด็กเชลซีครับ ได้สตีวีจีถือว่าโอเคนะ สตีวีจีครับ อย่างน้อยก็เป็น อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า